ผมก็ขอขอบคุณนะครับ น้องยุ้งข้าวด้วยนะครับผมที่มาช่วยตัวจบในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมือคีย์บอร์ดของเราด้วยนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณตองตองนะครับผม ที่เป็น backup ให้สำหรับวันนี้ แล้วก็พี่เบิร์ดนะครับผมไอ้บ่าวของพวกเรานะครับ พวกเราก็จะรู้จักกันดีนะครับผมไอ้บ่าวมิวสิกนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณอาจารย์บอลนะครับผมที่มางานในวันนี้ อาจารย์เออยู่ไหนครับเนี่ย อ๋ออาจารย์เอตรงนี้อ๋อขอบคุณอาจารย์นายด้วยขอบคุณขอบคุณมากๆครับผมซาวดีเขามาจากวันนี้ซาวดีอะครับอ๋อซาวดี อ๋อมีเซลข้างหลังนะ อ่านะครับผมต่อไปก็อีกสองเพลงสุดท้ายนะครับผมจะเข้าถึงเพลงเพลงของตัวจบของผมแล้วนะครับผมก็ยังเหลือเพื่อนๆอีก สองสาม คนนะครับ สามสี่ คนเลยนะครับผมที่จะต้องมาแสดงตัวจบในวันนี้ก็อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนนะครับ ยังมีกันจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มหรือหรือเที่ยงคืนเลยก็ได้นะครับ ก็ยังไงก็รอชมของคนอื่นๆด้วยนะครับ